หม่องเพิ่นก็จะปลูกแก้วมังกร แล้วก็เพิ่นก็จะปลูกอันกล้วยเนาะ พวกอันชาวบ้านเพิ่นจะปลูกแล้วก็นำไปขายได้ที่จะถ่ายมาเก็บไว้แล้วก็ มีเวลาเราก็เอามาลงให้เพิ่นหม่องเพิ่นก็จะปลูกแก้วมังกร แล้วก็เพิ่นก็จะปลูกอันกล้วยเนาะ พวกอันชาวบ้านเพิ่นจะปลูกแล้วก็นำไปขายของคุณยาย นี่จ้าภาพบรรยากาศงามๆเพื่อนๆเบิ่งไปนำกันเด้อจ้ะ เวลาไปคุณยายก็จะถ่ายรูปอัดอัดลงได้ที่จะถ่ายมาเก็บไว้แล้วก็ มีเวลาเราก็เอามาลงให้เพื่อนๆเบิ่ง เพื่อนๆก็อย่าฟ้าวเบื่อเด้อจ้ะเบิ่งบรรยากาศงามๆ อันนี้จะอยู่เทิงภูเรือ ภูเรือจะบอกเป็นภูเรือเนาะอยู่เทิงภูเรือคุณยายถ่ายมาฝากเพื่อนๆ จะ เขาเขาจะหลายแน่เนาะ ยังบ่บ่ทันได้อันนี่ บ่ทันได้สูงปานใด ชาวบ้านสองข้างทางอันชาวบ้านมันยังบ่บ่ทันได้อันนี่ บ่ทันได้สูงปานใด ชาวบ้านสองข้างทางอันชาวบ้านมันก็ค่อยเอามาลง มาเฮ็ดเป็นคลิปวิดีโอยาวเนาะเพื่อนๆเบิ่งบรรยากาศสองข้างทางจ้ะงามๆอันนี้จะเป็น หกหมื่นนาทีไก่โพด <laughs> บรรยากาศสองข้างทางสวยๆเนาะ ไปแต่ละทีเราจะเฮ็ดให้ข้าวโพดจ้ะเพื่อนๆเฮ็ดให้ข้าวโพด ของคุณยาย นี่จ้าภาพบรรยากาศงามๆเพื่อนๆเบิ่งไปนำกันเด้อจ้ะ เวลาไปคุณยายก็จะถ่ายรูปอัดอัดลงหม่องเพิ่นก็จะปลูกแก้วมังกร แล้วก็เพิ่นก็จะปลูกอันกล้วยเนาะ พวกอันชาวบ้านเพิ่นจะปลูกแล้วก็นำไปขายจะเฮ็ดให้ข้าวโพดจ้ะเพื่อนๆเฮ็ดให้ข้าวโพด ได้ที่จะถ่ายมาเก็บไว้แล้วก็ มีเวลาเราก็เอามาลงให้เพิ่นไข่สูงปานใดเนาะ แต่ว่าเวลาไปเนี่ยคุณยายก็บ่ใครอยากไปทางภูหลวงภูหลวงคุณยายว่าจะสูงแหน่จักหน่อย อันทางภูเรือนี่ก็ใครสูงปานใดเนาะ แต่ว่าเวลาไปเนี่ยคุณยายก็บ่ใครอยากไปทางภูหลวงภูหลวงคุณยายว่าจะสูงแหน่จักหน่อย อันทางภูเรือนี่ก็หม่องวิวทิวทัศน์ก็จะบ่คือกัน ก้อนเมฆงามงามค่ะสีขาว ปุกปุ๋ยอยู่พุ่นนะลอยอยู่เทิงเงิน ฟ้าไว้เนาะถ่ายรูปเก็บไว้ แล้วพอมีเวลาคุณยายหม่องวิวทิวทัศน์ก็จะบ่คือกัน ก้อนเมฆงามงามค่ะสีขาว ปุกปุ๋ยอยู่พุ่นนะลอยอยู่เทิงเงิน ฟ้าจะเฮ็ดให้ข้าวโพดจ้ะเพื่อนๆเฮ็ดให้ข้าวโพด เป็นภูเรือเนาะอยู่เทิงภูเรือคุณยายถ่ายมาฝากเพื่อนๆ จะ เขาเขาจะหลายแน่เนาะ จ้ะ พูนหนทางหกหมื่นนาทีอยู่ข้างหน้าพุ่นละจ้ะเพื่อนๆหกหมื่นนาทีอยู่ข้างหน้าพุ่นละ คุณยายขี่รถตามหาก่อนยังบ่บ่ทันได้อันนี่ บ่ทันได้สูงปานใด ชาวบ้านสองข้างทางอันชาวบ้านมัน จะมีขายของริมข้างทางพร้อม ชาวบ้านมันจะออกมานั่งขายเลยจ้ะ คุณยายการอดบ่ของคุณยาย นี่จ้าภาพบรรยากาศงามๆเพื่อนๆเบิ่งไปนำกันเด้อจ้ะ เวลาไปคุณยายก็จะถ่ายรูปอัดอัดลงไว้เนาะถ่ายรูปเก็บไว้ แล้วพอมีเวลาคุณยาย จะมีขายของริมข้างทางพร้อม ชาวบ้านเพิ่นจะออกมานั่งขายเลยจ้ะ คุณยายการอดบ่มองเพิ่นก็จะปลูกแก้วมังกร แล้วก็เพิ่นก็จะปลูกอันกล้วยเนาะ พวกอันชาวบ้านเพิ่นจะปลูกแล้วก็นำไปขายลงไว้เนาะถ่ายรูปเก็บไว้ แล้วพอมีเวลาคุณยาย จะมีขายของริมข้างทางพร้อม ชาวบ้านเพิ่นจะออกมานั่งขายเลยจ้ะ คุณยายการอดบ่หมองวิวทิวทัศน์ก็จะบ่คือกัน ก้อนเมฆงามงามค่ะสีขาว ปุกปุ๋ยอยู่พุ่นนะลอยอยู่เทิงเงิน ฝากคุณยายทิวนิ้วไปอันเชียงคานจังหวัดเลยเนาะจ้ะคุณยายทิวนิ้วทายมาไว้ แล้วคุณยายทิวนิ้วก็ยังบ่ทันได้มีโอกาสที่จะลง คุณยายทิวนิ้วจะเอาภาพบรรยากาศ ดอกไม้งามๆริมข้างทางมาฝากด้วยเพื่อนๆ อันนี้จะเป็นบรรยากาศที่ตอนที่หาผลน้อยจ้ะ มาชมบรรยากาศงามๆสองข้างทางนำกันกับคุณยาย นี่เพิ่นก็จะเป็นป่า บางหมอ คุณยายทิวนิ้วจะเอาภาพบรรยากาศ ดอกไม้งามๆริมข้างทางมาฝากด้วยเพื่อนๆ อันนี้จะเป็นบรรยากาศที่ตอนที่ หกหมื่นนาทีไก่โพด <laughs> บรรยากาศสองข้างทางสวยๆเนาะ ไปแต่ละทีละของคุณยาย นี่จ้าภาพบรรยากาศงามๆเพื่อนๆเบิ่งไปนำกันเด้อจ้ะ เวลาไปคุณยายก็จะถ่ายรูปอัดอัดลงของคุณยาย นี่จ้าภาพบรรยากาศงามๆเพื่อนๆเบิ่งไปนำกันเด้อจ้ะ เวลาไปคุณยายก็จะถ่ายรูปอัดอัดลงค่อยเอามาลง มาเฮ็ดเป็นคลิปวิดีโอยาวเนาะเพื่อนๆ เบิ่งบรรยากาศสองข้างทางจ้ะงามๆอันนี้จะเป็นจ้ะ พูนหนทางหกหมื่นนาทีอยู่ข้างหน้าพุ่นเลยจ้ะเพื่อนๆหกหมื่นนาทีอยู่ข้างหน้าพุ่นละ คุณยายขี่รถตามหาก่อน หกหมื่นนาทีไก่โพด บรรยากาศสองข้างทางสวยๆเนาะ ไปแต่ละทีแล้วยังบ่บ่ทันได้อันนี่ บ่ทันได้สูงปานใด ชาวบ้านสองข้างทางอันชาวบ้านเพื่อนเบิ่ง เพื่อนๆก็อย่าฟ้าวเบื่อเด้อจ้ะเบิ่งบรรยากาศงามๆ อันนี้จะอยู่เทิงภูเรือ ภูเรือจะบ่ค่อยเอามาลง มาเฮ็ดเป็นคลิปวิดีโอยาวเนาะเพื่อนๆ เบิ่งบรรยากาศสองข้างทางจ้ะงามๆอันนี้จะเป็น จะมีขายของริมข้างทางพร้อม ชาวบ้านเพิ่นจะออกมานั่งขายเลยจ้ะ คุณยายการอดบ่ของคุณยาย นี่จ้าภาพบรรยากาศงามๆเพื่อนๆเบิ่งไปนำกันเด้อจ้ะ เวลาไปคุณยายก็จะถ่ายรูปอัดอัดลงยังบ่บ่ทันได้อันนี่ บ่ทันได้สูงปานใด ชาวบ้านสองข้างทางอันชาวบ้านมัน หกหมื่นนาทีไก่โพด <laughs> บรรยากาศสองข้างทางสวยๆเนาะ ไปแต่ละทีแล้วจะเฮ็ดให้ข้าวโพดจ้ะเพื่อนๆเฮ็ดให้ข้าวโพด ก็ค่อยเอามาลง มาเฮ็ดเป็นคลิปวิดีโอยาวเนาะเพื่อนๆ เบิ่งบรรยากาศสองข้างทางจ้ะงามๆอันนี้จะเป็นก็จะเฮ็ดสวน เฮ็ดสวนข้าวโพดไร่นาเนาะหลัง คุณยายทิวนิ้วจะเอาภาพบรรยากาศ ดอกไม้งามๆริมข้างทางมาฝากด้วยเพื่อนๆ อันนี้จะเป็นบรรยากาศที่ตอนที่ จะมีขายของริมข้างทางพร้อม ชาวบ้านเพิ่นจะออกมานั่งขายเลยจ้ะ คุณยายการอดบ่เป็นภูเรือเนาะอยู่เทิงภูเรือ คุณยายถ่ายมา ฝากเพื่อนๆ จะ เขาเขาจะหลายแน่เนาะ หมองวิวทิวทัศน์ก็จะบ่คือกัน ก้อนเมฆงามงามค่ะสีขาว ปุกปุ๋ยอยู่พุ่นนะลอยอยู่เทิงเงิน ฝากได้ที่จะถ่ายมาเก็บไว้แล้วก็ มีเวลาเราก็เอามาลงให้เพิ่นหาผลน้อยจ้ะ มาชมบรรยากาศงามๆสองข้างทางนำกันกับคุณยาย นี่เพิ่นก็จะเป็นป่า บางเพื่อนเบิง เพื่อนๆก็อย่าฟ้าวเบื่อเด้อจ้ะเบิ่งบรรยากาศงามๆ อันนี้จะอยู่เทิงภูเรือ ภูเรือจะบอก คุณยายทิวนิ้วจะเอาภาพบรรยากาศ ดอกไม้งามๆริมข้างทางมาฝากด้วยเพื่อนๆ อันนี้จะเป็นบรรยากาศที่ตอนที่ก็จะเฮ็ดสวน เฮ็ดสวนข้าวโพดไร่นาเนาะหลังก็จะเฮ็ดสวน เฮ็ดสวนข้าวโพดไร่นาเนาะหลัง คุณยายทิวนิวจะเอาภาพบรรยากาศ ดอกไม้งามๆริมข้างทางมาฝากด้วยเพื่อนๆ อันนี้จะเป็นบรรยากาศที่ตอนที่ใครสูงปานไหนเนาะ แต่ว่าเวลาไปเนี่ยคุณยายกะบ่ใครอยากไปทางภูหลวงภูหลวงคุณยายว่าจะสูงแน่จักหน่อย อันทางภูเรือนี่ก็ภูมิอากาศทางเลยเพิ่นก็จะเย็นเย็น เย็นเย็นๆแล้วก็ภูเขาหลาย นี่จ้ะเบิ่งไปนำกันเรื่อยๆเด้อเพื่อนๆ จะเฮ็ดไร่ข้าวโพดจ้ะเพื่อนๆเฮ็ดไร่ข้าวโพด ภูมิอากาศทางเลยเพิ่นก็จะเย็นเย็น เย็นเย็นๆแล้วก็ภูเขาหลาย นี่จ้ะเบิ่งไปนำกันเรื่อยๆเด้อเพื่อนๆ อุ้มไว้เนาะถ่ายรูปเก็บไว้ แล้วพอมีเวลาคุณยายภาพงามๆข้างทางให้เพื่อนๆเบิ่งเนาะ อันนี้ก็จะเป็นบรรยากาศข้างทางการเดินทางไป สู่จังหวัดอันเลย